บุคคลท่ามือเปล่าท่าซอยเท้าอยู่กับที่ ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกันประโยชน์ ท่าซอยเท้าอยู่กับที่ ใช้ในการจัดหน้าตับ และรูปแถวก่อนที่จะเริ่มทำการเคลื่อนที่คำบอกเป็นคำบอกแบบคำคำใช้คำบอกซอยเท้าปั้มการปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอกซอยเท้าปั้ม ให้ยกเท้าซ้ายขึ้นในแนวดิ่งจนปลายเท้าสูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบส้นเท้าสูงกว่าปลายเท้าเล็กน้อยพร้อมกันนั้นให้ยกมือขวาขึ้นมาอยู่หน้าหัวเข็มขัดห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือฟันมือซ้ายไปข้างหลังจนแขนซ้ายเหยียดตรึงจากนั้นให้วางปลายเท้าลงกับพื้นตรงที่เดิมในลักษณะการย่ำอยู่กับที่เมื่อเท้าซ้ายลงถึงพื้นให้ฟันมือขวาไปด้านหลังและยกมือซ้ายขึ้นมาอยู่หน้าหัวเข็มขัดในขณะเดียวกันให้ยกเท้าขวาขึ้นมาในลักษณะเดียวกันกับการยกเท้าซ้ายในครั้งแรกจากนั้นให้ยกเท้าซ้ายและเท้าขวาสลับกันเรื่อยๆในลักษณะการย่ำอยู่กับที่แขนและมือคงแกว่งไปตามจังหวะการเดิน
ซอยเท้าจังหวะเอ้ย จังหวะอ้อง
ซอยเท้าปั้ม